สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูขอเสนอคลิปการสอนในรายวิชาทัศนศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาที่ว่าด้วยเรื่อง ความสวยงามด้วยความสมดุลของคุณครูอาคมสุขสมนิต ขอเชิญทุกคนรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เด็กๆจะต้องรู้จักความหมายของคำว่าสมดุลกันก่อน ความสมดุลหรือดุลยภาพหมายถึงน้ำหนักที่เท่ากันขององค์ประกอบ ไม่เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ในทางศิลปะยังรวมถึงความประสานกลมกลืน ความเหมาะสมของส่วนต่างๆในรูปทรง หรืองานศิลปะชิ้นหนึ่ง การจัดวางองค์ประกอบต่างๆลงในงานศิลปะนั้นจะต้องคำนึงถึงจุดศูนย์ถ่วงในธรรมชาติ โดยดุลยภาพในงานศิลปะมีสองลักษณะก็คือ ข้อหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าดุลยภาพแบบสมมาตร ดุลยภาพแบบสมมาตรหรือความสมดุลแบบซ้ายขวาเหมือนกัน เป็นการวางรูปทั้งสองข้างของแกนสมดุล เป็นการสมดุลแบบธรรมชาติ ลักษณะแบบนี้ในทางศิลปะจะมีใช้น้อย ส่วนมากจะใช้ในลวดลายตกแต่งในงานสถาปัตยกรรมบางแบบ หรือในงานที่ต้องการดุลยภาพที่นิ่งและมั่นคงจริงๆ ข้อสองนะครับ เราเรียกว่าดุลยภาพแบบอสมมาตร ดุลยภาพแบบอสมมาตร หรือความสมดุลแบบซ้ายขวาไม่เหมือนกัน เป็นความสมดุลที่เกิดการจัดใหม่ของมนุษย์ ซึ่งมีลักษณะที่ทางซ้ายและขวาจะไม่เหมือนกัน ใช้องค์ประกอบที่ไม่เหมือนกัน แต่มีความสมดุลกัน อาจเป็นความสมดุลด้วยน้ำหนักขององค์ประกอบต่างๆ หรือสมดุลด้วยความรู้สึกก็ได้ การจัดองค์ประกอบให้เกิดความสมดุลแบบอสมมาตร อาจทำได้โดยเลื่อนแกนสมดุลไปทางด้านที่มีน้ำหนักมากกว่า หรือเลื่อนรูปที่มีน้ำหนักมากกว่าเข้าหาแกน จะทำให้เกิดความสมดุลขึ้น หรือใช้หน่วยที่มีขนาดเล็ก แต่มีรูปลักษณะที่น่าสนใจ ถ่วงดุลกับรูปลักษณะที่มีขนาดใหญ่ แต่มีรูปแบบที่ธรรมดา ตัวอย่างเช่น ในรูปเขียนภาพนี้ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่มีการใช้สีและจำนวนของเนื้อหาในภาพ ทำให้ภาพมีความสมดุลกันโดยธรรมชาติ ทีนี้นะครับเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ดุลยภาพทั้งสองแบบแล้ว ต่อไปจะเป็นกิจกรรมทบทวนการเรียนรู้นะครับ จากที่เด็กๆได้เรียนไปเด็กลองสังเกตภาพต่อไปนี้นะครับว่าเป็นความสมดุลหรือดุลยภาพแบบใด ภาพแรกนะครับเด็กๆลองเดาสิครับว่ามันเป็นสถานที่ที่มีชื่อว่าอะไร เก่งมากครับผม มันเป็นสถานที่ที่มีชื่อว่าพระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งสร้างอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเอง เด็กๆลองดูสิครับว่าเป็นดุลยภาพแบบใด เก่งมากครับผม เราเรียกว่าดุลยภาพแบบสมมาตร คือมีซ้ายขวาที่เท่ากัน ต่อไปเป็นกิจกรรมที่สองนะครับ เรามาดูกันครับว่าภาพต่อไปนี้เป็นดุลยภาพแบบใด จากในรูปภาพถ่ายที่ศิลปินได้ถ่ายเอาไว้ เด็กๆลองเดาสิครับว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ที่ใด ข้อสังเกตนะครับ จากในรูปจะเป็นรูปปั้นของสิงห์นั่นเอง เพราะฉะนั้นจังหวัดอะไรที่มีคำว่าสิงห์ครับ ถูกต้องนะครับ เป็นรูปปั้นสิงห์อยู่ที่ถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีนั่นเอง จากภาพเด็กดูนะครับผม ซ้ายและขวาเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากัน แต่มีความสมดุลกันในเนื้อภาพ เพราะฉะนั้นภาพภาพนี้เราเรียกว่าเป็น ถูกต้องครับ เป็นดุลยภาพแบบอสมมาตรนั่นเอง ต่อไปเป็นภาพที่สามนะครับ เด็กๆลองเดาสิครับว่าสถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าอะไร คุณครูมีคำใบ้ให้นะครับ เป็นสถานที่ที่อยู่ต่างประเทศ สถานที่แห่งนี้เราเรียกว่ามหาวิหารแห่งพระคริสต์ผู้ช่วยให้รอด ประเทศมอสโก จากในรูปนะครับ เด็กๆลองเดาสิครับว่าเป็นดุลยภาพแบบใด ถูกต้องครับผม เป็นดุลยภาพแบบสมมาตร คือซ้ายขวาเท่ากัน ต่อไปเป็นภาพสุดท้ายนะครับเด็กๆ เด็กๆลองเดาสิครับว่าภาพภาพนี้ มีชื่อว่าภาพวัดอะไร เด็กๆต้องตอบได้แน่เลยใช่ไหมครับผม เก่งมากครับ มีชื่อว่าวัดพระศรีสรรเพชญ จังหวัดอยุธยาของเรานั่นเอง เด็กลองดูสิครับว่าภาพถ่ายภาพนี้เป็นดุลยภาพแบบใด ถูกต้องครับ เป็นดุลยภาพแบบอสมมาตร คือซ้ายขวาไม่เท่ากัน แต่มีความสมดุลกันนั่นเอง เด็กเก่งมากเลยนะครับ คุณครูเชื่อว่าหลายคนคงตอบได้แน่เลย เมื่อได้ฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับ หรือถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ได้นะครับผม ไปเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะครับ เป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่ากิจกรรมเสริมจินตนาการ โดยคุณครูจะให้พวกเราสังเกตภาพและหัดทำภาพต่อไปนี้ และจัดวางให้เกิดความสมดุลในภาพลงในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษสมุดอะไรก็ได้ที่นักเรียนมีอยู่ แล้วระบายสีตกแต่งให้สวยงาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมถ่ายภาพมาส่งคุณครูด้วยนะครับ ภาพที่หนึ่ง ชุดแฮมเบอร์เกอร์นั่นเอง ภาพที่สอง น้ำดื่มน่ารัก และภาพสุดท้ายเป็นภาพขนมนั่นเองนะครับ เมื่อเด็กๆดูภาพจะมีขั้นตอนการทำอยู่ ให้เด็กๆลองดูนะครับ ขั้นตอนการทำจะมีอยู่ด้วยกัน หก ขั้นตอนในการเขียนภาพนะครับ เด็กๆสามารถทบทวนความรู้ในการทำภาพนี้ได้ และสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการวาดภาพอื่นๆได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับเด็กๆ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนในครั้งนี้นะครับ เมื่อเด็กๆดูคลิปการสอนเสร็จแล้ว อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะครับ อย่าลืมที่สำคัญ ถ่ายภาพมาอวดคุณครูและโชว์เพื่อนๆในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับเด็กๆ